ในฐานะที่ผม ได้รับแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาของประธานอาเซียน งานแรกที่เขาขอผมช่วยทำ ก็คือเรื่องพม่า เพราะว่า เขารู้ว่าผม รู้จัก ทุกภาคส่วนของพม่าที่ที่รบกันวันนี้ ก็เลยอยากให้ผมพูดคุย เรื่องนี้ เราเคยมีการพูดกันว่า แล้วก็มีมติครม.ด้วย ว่า ให้การไฟฟ้าภูมิภาค กับองค์การกับ บริษัทโทรคมนาคมทั้งหลาย ห้ามให้ความร่วมมือให้ตัดสายตัดบริการเหล่านี้ ไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีการกระทำที่เป็น call center ก็ดีหรือผลิตยาเสพติดก็ดี เรากำลังเอาไฟไปให้เขาผลิตยาเสพติด เรากำลังเอาไฟไปต่อสถาน call center เอาโทรศัพท์ลากสายไปด้วย เมื่อก่อนนี้มีการลากสาย ไปถึง call center เลยกลัวกลัวบริการไม่ดีลากไปถึงที่เลย คนไทยก็มาหลอกเงินคนไทย นะครับ เรื่องยาเสพติดก็เหมือนกัน วันนี้เราเปรียบเสมือนเรา ให้ทุนสู้รบในพม่าโดยไม่รู้ตัว เพราะว่าเขาหลอกเงินคนไทย ด้วยสแกมด้วย call center เขาเอายาเสพติดมาขายลูกหลานเรา อันนี้เราขอความร่วมมือต้องต้องเด็ดขาด ในฐานะที่ผม ได้รับแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาของประธานอาเซียน งานแรกที่เขาขอผมช่วยทำ ก็คือเรื่องพม่า เพราะว่า เขารู้ว่าผม รู้จัก ทุกภาคส่วนของพม่าที่ที่รบกันวันนี้ ก็เลยอยากให้ผมพูดคุยเป็นลักษณะเป็นเป็น คือรัฐบาลเนี่ยเขาเรียกเป็น track หนึ่ง ที่ไม่ใช่รัฐบาลเขาเรียกเป็น track สอง การแก้ปัญหาของโลก ระหว่างประเทศเนี่ย เขาใช้ track สองทำงานก่อน และ track หนึ่งไปปิดดีลท่านเอง โลกเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เป็น track สองให้กับประเทศกับอาเซียน เพื่อจะทำงานแก้ปัญหาหลายๆเรื่องให้นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ จะต้อง รีบทำ
เนี่ยเขามีคนไปซื้อรอแล้วนะ สวัสดีครับผู้ยิ่งใหญ่ ป๋าก็ต้องมา